อยากจะให้ผู้ว่าคนใหม่ทำอะไรมากที่สุดครับ ขออย่างเดียว
ขอ
ที่คิดว่าอยากให้ทำมากที่สุด
สามอย่างได้ไหม
ได้ครับ ต้องสั้นนะครับ ผมมีเวลานิดเดียว
คือหนึ่งเรื่องจราจรครับ
ครับ
นะครับต้องทำให้เข้มกว่าผมต้องทำให้ดีกว่าผมให้ได้
ครับ
อันที่สองคือในเรื่องของการรณรงค์เรื่องอากาศแผ่วไม่ได้เบาไม่ได้ มันดีขึ้นมา 40% แล้วแผ่วเมื่อไหร่กลับไปที่เดิมอีกมานั้น
ครับ
นะครับอันที่สามคือในเรื่องของอาหารและความปลอดภัย รวมไปทั้งถึงในเรื่องของการที่ดูแลเด็ก 300,000 คนในกรุงเทพมหานคร
ครับ อาจารย์กฤษฎาครับ ผมเห็นเขาหาเสียงกันใช้เงินมากมาย ผมอธิบายไม่ได้ มีคนถามผม ผมก็ตอบไม่ได้ ว่าเขาลงงบประมาณกันคนหนึ่งเผลอๆหลายบางคนจะเกิน 21 ล้านด้วยซ้ำเท่าที่ดูนะครับ แต่เข้าไปแล้วเงินเดือนผู้ว่ารวมกัน 4 ปีประมาณ 4 ล้านเศษ ถามว่า เขามีคนก็ถามว่าเขาทำไปทำไม ไม่เข้าใจจะตอบผมยังไงครับ
ผมว่าที่ทำไปผมอาจจะแยกคร่าวๆแต่จริงๆมีเหตุผลมากกว่านั้นเนี่ยนะ แยกคร่าวๆเป็นสัก3เรื่องนะฮะคือเรื่องที่1ทำไปเพราะว่า จะ มีความมุ่งมั่นที่จะทำความดีให้กับบ้านเมืองนะฮะ
อ๋อยอมเสียเงินเกิน21 ล้านหรือ21 ล้านเพื่อ ทำความดีด้วย
อันนี้
อาจารย์เชื่อจริงๆงั้นหรือเปล่า
ก็บางคนก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้ถ้าคนเขามีเป็นหลายร้อยล้านเนี่ยนะฮะ
โอเค
21 ล้านเขาก็ทำได้แต่ว่าไม่มากนักนะฮะ
ครับ สองครับผมมีเวลานิดเดียวครับ
ข้อที่2ก็คือว่าทำไปเพราะว่าคิดว่าจะได้คืนมากกว่า นะฮะอันที่3ก็คือว่าทำไปเพราะว่าจะ ได้เสียง พี่น้องประชาชนเพื่อเป็นฐานให้ได้สสมากกว่า
อืม